สวัสดีตอนเช้า ภารกิจ เลี้ยงตัวเล็กต้องเอามาด้วย ไม่มีคนดู ซีรีแลก เย็นแล้ว กินใหญ่เลย หิวดิ ดูดิ ดูใหญ่เลย หิวสิ อันนี้ตัวใหญ่นะ ตัวเล็กยังไม่ตื่น ดูดิ ดูดใหญ่เลย จุ๊บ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 หิวอ่ะ เพราะเมื่อวานตัวใหญ่ตัวพี่เนี่ยกินน้อย เป็นไงอ่ะลูก นอนน่ารัก ติดคอเหรอ เป็นไร เป็นไรติดคอ คงต้องป้อนบ่อยๆเอา หรือว่ามันข้นไปอ่ะ สงสัยจะข้นไป ไม่ข้นหรอกนะ เติมน้ำเยอะ ว่าไง อยู่นี่ นี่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  ติดฟันเหรอ <laughs> สงสัยติดเพดาน โอ้ ดูดใหญ่เลยอ่ะ อุ้ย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  <laughs> ตัวน้อยตื่นหรือยัง อันนี้ตัวน้อยนะ จะแดงกว่าตัวพี่ ตัวพี่หัวจะขาว โอ้โอ้โอ้หิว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 โอ้ดูดดูดเขาดูดเองนะ นี่ไม่ได้ดึงนะ เอ้ย ไม่ได้ดันนะ เข้าไปเลย โอ้ย ดูดแรงจัด ออกจมูกเลย เดี๋ยว เอากระดาษเปียกก่อน